สวัสดีครับผมเจมส์ Pro Fishing Street นะครับวันนี้ผมก็อยู่คลองแถวถนนพัฒนาการนะครับก็ลองมาตีปลาช่อนดูนะครับหมายใหม่ๆบ้างนะฮะเดี๋ยวติดตามกันดูนะครับว่าจะมีแต้มหรือเปล่านะครับ โอ้โหเมื่อกี้น้ำมันยังไม่ไหลเลยตอนนี้น้ำไหลอย่างแรงเลยอะ เมื่อกี้ตี skipping เข้าไปในซุ้มไหนสักซุ้มเนี่ยฮะ ปรากฏว่าเหยื่อติดฮะติดอะไรไม่รู้ติดเหนียวเลยอะ สายขาดเลยนะ กระชากสายขาดเลย สาย พี อี ที่ใช้ก็เป็น พี อี สองของ Daiwa นะฮะ ตะกี้หน่วงปรับอยู่ที่เบอร์สิบสองนะเดี๋ยวผมจะปรับเหลือเบอร์แปด สภาพน้ำก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ผมจะรู้สึกว่าจะต้องหาแต้มยากแน่ โอ้ยโด่งโด่ง ต้องหามุมแบบ หลบกระแสน้ำนิดนึงฮะ โรลลิ่งมาฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นร่องเล็กๆ โอ้ตีโคตรยากเลยมันมีหญ้าตามลายทางอะ ยิ่งเดินไปยิ่งยิ่งน้ำไม่ดีนะเพราะว่าข้างหน้ามันเป็นประตูน้ำนะเหมือนแบบเขาปล่อยน้ำเสียผ่านมานะ ถือว่าหาตัวเจอถือว่าประสบความสำเร็จเลยอะถ้าเกิดมีตัวกัดอะแค่นั้นเอง ได้ตัวไม่ได้ตัวก็ อีกเรื่องเลยนะ หมายมัน น้ำไม่ดีเลยอะ ปลาที่ไหนจะมาอยู่ ผมลองเดินไปตรงหอนตบดู น่าจะเป็นจุด พอยต์เดียวที่ มีลุ้นนะฮะ เดี๋ยวลองแบบตี ล้อตะลิ่ง แบบแนวล้อตะลิ่งมากนะอ้โห จบกัน ไม่น่ามีตัวเพราะน้ำมันดันน่ะ น้ำมันดันปลามันก็ไม่อยู่แล้ว ลองวัดตะลิงดู โอเค จอดรถตีแม่งเลยนะครับ เขียดดับเครื่องแล้ว ไม่มีตัวเลยนะฮะ ว่าน้ำมันเสียเหรอ ผมว่าน่าจะใช่อ่ะ เพราะเพราะว่าน้ำเสียนะฮะมันก็เลยไม่มีปลา นี่ผมว่ามาไกลแล้วนะฮะมาจากลาดพร้าวอะครับ มาพัฒนาการ คิดว่าแบบน้ำมันจะ พอได้ก็คือไม่ได้เลยฮะ เดี๋ยว ผมมีหมายแวะอีกหมายหนึ่งแถว น่าจะเป็นศรีนครินทร์นะฮะที่ผมบุ๊ก ใน Google Street View ไว้นะฮะ เดี๋ยวผมจะไปหมายนั้นแล้วกัน อันนี้ไม่น่ามีตัวแล้ว อยู่คลอง แถวแถวศรีนครินทร์นะฮะ มาเช็คหมายนะคิ ไปมองส่องดูครับ เห็นปลาช่อนนะ นอนอยู่ประมาณไซส์สี่ได้ สามสี่ขีดอะ เดี๋ยวผมจะลองแหย่มันดูนะว่ามันจะ งับหรือเปล่านะครับ นี่เป็นการแบบ ตกปลา แบบลักไก่นะฮะ เดี๋ยวลองดูนะฮะมันอาจจะหนีก็ได้นะครับ คือแบบต้องทำให้มันแบบเนียนๆที่สุดนะฮะ ลองดูเลยนะครับ ว่ามันจะกัดหรือเปล่า แต่ผมเดาว่าถ้า ถ้ามันเป็นปลาที่ดุอ่ะไม่ไม่ค่อยตกใจอ่ะยังไงมันก็กัดนะฮะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูก่อนนะฮะหันไปจะอยู่ป่ะนะ โอ้ยไปแล้วครับ โอ้โหหันไปทีไปแล้วนะ อือหือหายไปเลยฮะ กี้ยังอยู่แถวตรงนี้เลยฮะ เฮ้ยกัดเลยครับ ยังไงอะ โอ้โหแม่งพาคน เฮ้ย แม่งพามุดกิ่งไม้เลย อื้อหือ อยู่ คลองอะไรก็ไม่รู้ ถนนศรีนครินทร์นะฮะ นี่ใส่หมวกกันน็อกพูดด้วย กลับไปโทรศัพท์กับกุญแจก่อน เราต้องไม่ประมาทนะฮะ ถอดหมวกดีกว่า ร้อนไม่ไหว มีเวลาย้ายหมายทีมันก็ต้องแบบ reset ใหม่อ่ะ มันก็แบบลำบากนิดนึงอ่ะ แต่ก็เพื่อความปลอดภัยนะฮะ เราต้องไม่ประมาท เฮ้ย อ่ะ โหตรงนี้หมายสวยเลยอ่ะน่าเล่นนะ น่าลุ้นอ่ะน่าเล่นน่าลุ้น อื้อหือหรือว่าต้อง skipping วะ อยู่คลองพระโขนง เก่านะครับ ตรงถนนศรีนครินทร์ มาดูกันฮะ เป็นยังไงนะ ตรงนี้มันแบบเห็นเห็นไม้มันสวยดีฮะ เป็นน้ำมันแบบตื้นๆนะฮะ น่าจะมีปลาช่อนอยู่ เก็บของก่อน หาหมายสวยๆโคตรยาก แต่เราก็ ทำได้แค่ดูใน Google Map นะฮะแล้วก็ Street View เข้ามาดูนะว่า อืม มันมีคลองหรือเปล่า แล้วคลองมันเป็นยังไงนะเดี๋ยวลองดูฮะ โอ้ยสวยข้างใน ข้างในสวยนะเดี๋ยวลอง flipping เข้าไปดูนะเผื่อจะมีตัวตามนะฮะ โอ้โหไม่มีเลยฮะ แต่ปลามันขึ้นเยอะดี เมื่อกี้มองมาจากบนสะพานนะ ค่อนข้างโอเคเลยฮะ คลองตาศาสตร์นะครับ กี้ไปหมายไอ้คลองอะไรสักอย่างก่อนหน้านี้ โดนเขาเข้าใจผิดนะนึกว่าเจ้าหน้าที่ ถ้าไม่มีอะไรผิดจะหนีทำไมครับไม่เข้าใจเหมือนกันฮะ ตรงนี้ก็เป็นแบบโซนน้ำไหลนะฮะ จะมีช่อนน้ำไหลหรือเปล่าไม่รู้นะ อุ้ยหูย แม่งกัดแล้ว โหกัดแล้วโดดเลยนะฮะ เย็ดเชี่ย โห มีไซส์ด้วยนะฮะ ยังไม่ทันได้ส่งได้อะไรเลยฮะกัดแล้ว อือหือแม่ง บอกว่าแล้วมันต้องมีตัว เหมือนมันตามมาจากตรงตรงไหนสักที่ฮะแล้วมันก็ กัดเหยื่อนะฮะ พอกัดเสร็จแล้วก็โดดเลยฮะ โคตรเที่ยวเลย ผมวัดไม่ทันนะฮะ เก่งมืออะไรไม่ทันเลยตกใจหมดอะ โอ้ยได้เรื่องฮะช่อนน้ำไหล เฮ้ย นี่ไงโอ้โห โดดอีกแล้ว เก่งข้อรอตึงนะฮะ อะไรอะ คืออะไรอะ
มันนั่งดูเฉยเลยดิ สบายสบายตามัน เออก็มานั่งดูสบายตา มาไม่มาไม่ดูเหรอ เออมากล้องเลยดูเลย สบายตาเลยดิ
คนลงน้ำนะ ไม่รู้ลงไปทำไมนะฮะ แต่ผมก็ ไม่เป็นไรฮะ มันก็ตกไปเลย ตกไปของเรานะฮะ หาคลองนี้ตั้งนาน ว่ามันอยู่ตรงไหนมันอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่เอง หาไม่เจอ เดี๋ยวเซตคัน เท็กซัสด้วยดีกว่า น่าจะเดินยาวอยู่แต่ว่ามีเวลาน้อยฮะ อาจจะแค่ครึ่งชั่วโมงอะฮะ เพราะว่าไป เอ่อ หาหมายนู่นหมายนี่อยู่นะฮะ ไม่รู้ว่ามีตรงไหนอะไรยังไงบ้างผมก็เพิ่งมาครั้งแรกด้วยฮะ เจอสักทีฮะหมายหมายที่แบบจะมาตั้งแต่แบบตรงพัฒนาการนะฮะ เพิ่งจะมาเจอ โอ้ยอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่เอง โอเค วันนี้เวลาน้อยด้วย ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาวัน มาวันอื่นก็ได้ครับ วันนี้ก็ถือว่า ลองมาเทสดูแล้วนะฮะ ยังไม่ได้แต้มเลยครับวันนี้ มีแต่โฉบไปเฉียวมา ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยครับ แต่ตรงนี้น้ำสภาพโอเคเลย ถือว่า ดีเลย โอเค ลุย ตะกี้ ใช้เป็นเหยื่อแซดเอยตัวเล็กนะฮะ เหมือนจะมีตัวพุ่งออกมานะฮะ เหมือนจะมีตัวพุ่งออกมาแต่มันไม่กัดอ่ะ ลอง flipping ไปนะครับ โอ้โหใต้สะพานก็น่าเดินครับ ขอลองใต้สะพานก่อนแล้วนะ น้ำมันแบบ น่าเดินดี skipping มานะ โอ้โหอันนี้ เพดานต่ำ ต้องเดินไวครับเพดานต่ำ
ครับ
<laughs> ครับลุงขายอะไรครับ
ขายน้ำเปล่าน้ำเปล่าแล้วก็ขนมแล้วก็เอ็มร้อย
เอ็มร้อยก็มีเหรอมีสปอนเซอร์ไหมครับ
สปอนเซอร์ก็มีครับ
เอาเอาสปอนเซอร์ขวดหนึ่งครับ
แล้วก็โอเคครับ
ฮะเดี๋ยวเติมพลังก่อนนะฮะ
นี่ก็มีนะ
นี่ฮะเป็นโอ้โห ผมไม่เคยเจอ เรือขายของแบบนี้มาก่อนเลยฮะนี่คือครั้งแรกเลยฮะ มาช่วยลุงเขาอุดหนุนหน่อยฮะ อ่ะ เอาสปอนเซอร์มีไหมครับ
มีครับ
สปอนเซอร์ขวดหนึ่งครับ โอเค โอ้
เดี๋ยวเลย
ลุง รับโอนไหม
นะ
รับโอนไหม
ได้ครับ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมไม่ได้เอาตังค์มา เอาไว้ก่อนครับ โอ้ขอโทษขอโทษ
สิบบาทเองไม่มีเหรอ สิบบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
เออไม่เอาเยอะนะสิบบาทพอ
ไม่มีเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมไปขอแลกแลกเงินก่อน
ครับครับ
โหไม่ได้พกเงินสดนะฮะ
ไม่เป็นไรครับก็ได้
ต้องมาแลกร้านค้านะโอ้โห นี่ครับ มี เอ็มร้อยป่ะครับ เอ็มร้อยขวดหนึ่ง รับโอนไหมครับ รับอยู่ใช่ไหมครับโอเคสิบบาทนะครับ
สิบสองค่ะ
สิบสองครับ
ใช่ใช่
ผมจะโอนไปร้อยหนึ่งแล้วพี่ทอนให้ผมได้ไหมทอนเป็นเงินสดอ่ะ
อ๋อได้ละ
โอเค โอนแล้วครับ
เป็นแบบ
ครับ แลกตังค์ได้แล้วฮะ <laughs> ผมไม่ได้พกเงินสดนะ นี่ผมว่าจะไป ช่วยลุงเขาอุดหนุนสปอนเซอร์นะครับ ได้แล้วครับ เอาตังค์ก่อนครับ
ขอบคุณมากมากเลยครับ
ครับโอเคครับ
โชคดี
ครับลุงครับ เนี่ยฮะก็ได้ เอ็มร้อยแล้วเอ้ยได้สปอนเซอร์แล้วฮะ ตี skipping ครับตรงนั้น เผื่อจะมีตัวมาดักรอกินลูกปลานะฮะ เรียบร้อยไม่มีตัวเลยโอ้โห มาโผล่นี่แล้ว ยังไปไม่ถึงไหนเลย โอ้โห ไม่ทันไรจะติด จะติดอยู่แล้ว เนี่ยเหลี่ยมนี้โคตรสวย อ่ะ ตีผิวน้ำไปไม่กัดนะ เฮ้ยโอ้โหกัดแล้ว เฮ้ยอยู่ อยู่ครับ อือหือเดี๋ยว วัดมือเดียวเลยอือหือกดกด อือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหใสสวยนะฮะอุ้ย อือหือ โอเค มาแล้วไม่แห้วแล้วครับ โอ้ เชด ไซส์สวยนะฮะประมาณโอ้โหอ้วนตับครับ อือ ประมาณสักสามสี่ขีดฮะสี่ขีดได้อะผมว่าสี่ขีด โตมันอ้วนนะฮะ คันที่ใช้ก็เป็น Mustad Gram ฮะเจ็ดฟุต weight แปดขีดสิบเจ็ดนะฮะ รอก Daiwa Alphas Air TW สองพันยี่สิบนะครับรอบ แปดจุดหก สาย Daiwa PE สองนะครับ ช็อก ช็อกเลส Sunline สามสิบปอนด์นะ เหยื่อเป็น ฟิล์มตูดสะบัดนะครับ Super Texas Rig นะฮะ หาแล้ว ช่อนศรีนครินทร์ มาถึงแล้วนะครับโอ้โห นะฮะ ปลาช่อนไซส์สวยครับ ก็ใช้เหยื่อ Texas Rig ครับ นี่ฮะเดี๋ยวตีไปตรงแถวๆ ที่เป็นซุ้มไม้นั่นนะฮะ โดนเลยฮะเนี่ย ตอนแรกตีเหยื่อผิวน้ำไม่โดนนะ พอแบบ ตี Texas Rig เข้าไปนี่รู้เรื่องเลยฮะ โอเคฮะ ยอด ขอบคุณที่มากัดนะไป โอเคตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่โมงจะครึ่งแล้วฮะเดี๋ยวลองหาอีกสักนิดนิดหน่อยๆดูว่าพอจะมีแต้มอีกหรือเปล่านะครับเดินหาแต้มมันต่อนะ ตรงนี้ไม่รู้จะมีป่ะลองแบบไกลๆแม่งเลย ไม่น่ามีมันอยู่แบบใกล้คนเกินไปนะฮะ เดี๋ยวหยอดตามช่องนี้นะฮะ เวลาน้อยครับต้องสลับคัน สลับคันตีนะฮะ ใช้เป็น Super Texas Rig นะครับ เดี๋ยว skipping ไปตรง แถวท่าน้ำตรงนั้นนะ เฮ้ยติดเลยอ่ะ โอ้โห skipping เข้าไปติดเลยนะครับ เรียบร้อยฮะ ไม้เดียวจอดอีกแล้ว เข้าซอกพอดีฮะ เดี๋ยวลอง โอ้โหมันไปเข้าซอกพอดีเลย เหนียวเลย อือหือ อีกแล้วนะครับท่าน วันนี้สองรอบแล้วนะ ต้องดึงขาดอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้โอ้โหเหนียว เหนียวปัดเลยฮะ นี่ก็จบเกม skipping นะฮะ เดี๋ยวผมดึงขาดเลย เรียบร้อย วันนี้ skipping ไปติดซอกสองทีแล้วนะฮะ เสียเหยื่อไปสองตัวแล้วฮะ ทำไงได้ฮะ เราก็ต้องแบบ เสี่ยงลุ้นเอาฮะ ของอันนี้ น่าจะบอกว่าช่างมันนะ เวลายังเดินต้องลุยต่อ นี่ตรงนี้เหลี่ยมสวย
ไม่ไปครับ
ได้ตัวหนึ่งครับ เพิ่งออกมาเหรอ อ๋อใช้เหยื่ออะไรอ่ะ
กบฉลามฟรีอยู่ครับ
อ๋อ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเป็นกบจินเตะเหรอ อ๋อ
ผมก็ได้ไปตัวหนึ่งเหมือนกัน
เหรอวันนี้เหรอ โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
ได้ไป
ได้ตรงไหน อ๋อตัวใหญ่ป่ะ
ห้าขีดได้
ห้าขีดได้โอ้ ไซส์กำลังกินเลยนะ <laughs> สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวพี่จะกลับแล้ว
พี่ทำ YouTube ไหม
ทำครับ
ช่องอะไรครับ
ช่อง Pro Fishing Street
Pro Fishing Street
ใช่ใช่ใช่เอาเอาโทรศัพท์มาป่ะ
พูดเอามา
อ๋อ เดี๋ยวเราเข้าไปดูดิเนี่ยพี่จะถ่ายอยู่ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาลง ครับ เดี๋ยวเจอกัน เจอกันในคลิปสวัสดีครับ <laughs> โอเคครับ เจอน้องนะครับ เอามาทักทายครับบอกว่า ได้ไซส์ ครึ่งโลนะครับ สุดยอดครับ เฮ้ยอันนี้สวยกว่า มันน่ามีตัวมากฮะ อืมนี่แหละสวยเฮ้ยอย่าติดดิ อย่าบอกนะว่าติดอือ เดี๋ยวนะ ติดอีกแล้วครับ โอ้โหเวลาแบบล้วงๆเงี้ยเนี่ย เรียบร้อย กลับบ้านนะฮะ ตอนนี้ก็ เป็นเวลา จะห้าโมงเย็นแล้วนะฮะ ก็ตีทั้งวันเลยครับตีหมายนู้นหมายนี้ฮะตีไปเรื่อยฮะเจอหมายตรงไหนสวยก็แวะตีนะฮะ ปรากฏว่า สายขาด เพราะว่าตีไปติดมั่งอะไรมั่งนะฮะ เสียเหยื่อไป สามตัวครับวันนี้ ก็เป็นธรรมดาครับของ street fishing ฮะมันก็ต้องมีอุปสรรคกันค่อนข้างเยอะ ก็ใช้ประสบการณ์นะฮะในการแบบแก้ปัญหานะฮะ ติดตามผมได้ในช่อง Pro Fishing Street นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ